โรงเรียนวัดบ้านหนอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า ตำบลตลุก อำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาท มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสอง คน ผู้บริหารสถานศึกษา นางสาวธิดารัตน์ คำบุญมี โรงเรียนวัดบ้านหนอง เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีวิสัยทัศน์ที่สอดคล้องกับการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน คือ โรงเรียนวัดบ้านหนอง ร่วมแรง ร่วมใจ ห่วงใย ใส่ใจ ปลอดภัย และพัฒนา โดยมุ่งเน้นการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นสำคัญ โรงเรียนวัดบ้านหนอง ดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภายใต้รูปแบบ ดับเบิลยู บี เอ็น Care Model หมายถึง การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยการทำงานเป็นทีม สร้างศรัทธาเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่น จากนั้นสำรวจความต้องการของนักเรียนและผู้ปกครอง สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง เครือข่ายชุมชน เมื่อเกิดปัญหาสามารถร่วมกันแก้ไขปัญหา ร่วมกันช่วยเหลือด้วยวิธีการที่หลากหลาย ร่วมกันติดตามผลจนเกิดความสำเร็จ เกิดความสุข และปลอดภัย ประกอบด้วย ดับเบิลยู Work Teamwork การทำงานเป็นทีม หมายถึง การบริหารงานที่เกิดจากความสามัคคี ความปลองดอง ความร่วมมือร่วมใจของผู้บริหาร ครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชน มีวิธีการสร้างและการทำงานร่วมกับเครือข่าย ที่สนับสนุนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีคณะกรรมการผู้ปกครอง เพื่อเป็นเครือข่ายในการประสานงานภายในชั้นเรียน มีคณะกรรมการสถานศึกษา ที่คอยช่วยเหลือและสนับสนุนการดำเนินงานต่างๆของโรงเรียน บี Belief สร้างศรัทธาความเชื่อมั่น หมายถึง การสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้นระหว่างผู้บริหารกับครู ผู้บริหารกับผู้ปกครองและชุมชน ครูกับนักเรียน ครูกับผู้ปกครอง และครูกับชุมชน มีการร่วมกันประชุมระหว่างผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา สภานักเรียน เพื่อวางแผนการทำงานร่วมกัน มีการให้คำปรึกษา ให้กำลังใจ และช่วยเหลือกันของทุกฝ่าย ทำให้เกิดความศรัทธาและความเชื่อมั่น พร้อมที่จะร่วมกันขับเคลื่อนการทำงานตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด N Needs ความต้องการ หมายถึงการสำรวจความต้องการของนักเรียนและผู้ปกครอง มีข้อมูลนักเรียนรายบุคคลที่เป็นปัจจุบันและพร้อมนำไปใช้ มีสารสนเทศผลการดำเนินงานที่แสดงให้เห็นว่านักเรียนทุกคนได้รับการดูแล ประกอบด้วย แบบบันทึกสุขภาพ แบบบันทึกการดื่มนม บันทึกภาวะโภชนาการ แบบทดสอบสมรรถภาพทางกาย แบบบันทึกการรับทุนการศึกษา แบบบันทึกการประชุมผู้ปกครอง การสรุปรายงานผลการพัฒนา ป้องกัน แก้ปัญหา และส่งต่อ บันทึกกิจกรรมโฮมรูม C Cooperation ความร่วมมือกันของทุกฝ่าย หมายถึง การสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง และเครือข่ายชุมชน เพื่อให้เกิดความร่วมมือร่วมใจ ร่วมแก้ไขปัญหา และร่วมเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการส่งเสริม สนับสนุน การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และคุ้มครองนักเรียน กิจกรรมต่างๆของโรงเรียน จะได้รับความร่วมมือ ไม่ว่าจะเป็นด้านสิ่งของ ข้าวสาร ผลไม้ ขนม ของรางวัล อาหารต่างๆ ช่วยกันระดมทุนจัดหา สิ่งของเหล่านี้มาให้นักเรียน A Adjuvant ความช่วยเหลือ หมายถึง การช่วยเหลือนักเรียนหลังจากสำรวจความต้องการของนักเรียนและผู้ปกครอง เพื่อศึกษาปัญหา หาแนวทางแก้ไขปัญหา นำไปสู่การมีทักษะในการดำเนินชีวิต มีทักษะการใช้เทคโนโลยี มีความสมดุล ทั้งด้านความรู้ ความคิด ความดีงาม มีความรับผิดชอบต่อสังคม และสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยจะจัดกิจกรรมหรือโครงการให้นักเรียนได้เข้ามามีส่วนและลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง เช่น การเสริมสร้างทักษะชีวิต กลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพและเทคโนโลยี จัดกิจกรรม จักสานบ้านหนอง การเสริมสร้างทักษะชีวิต กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดกิจกรรม ผ่านการเรียนรู้ การทำโครงงานวิทยาศาสตร์ การเสริมสร้างทักษะชีวิต กลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษา จัดกิจกรรมกีฬาเพื่อสุขภาพ กีฬาต้านยาเสพติด มีศูนย์ช่วยเหลือ เอ็ม โอ อี Safety Center และคลินิกเพื่อนใจวัยทีน R Reflect ติดตามผล สะท้อนผลดำเนินงานระบบดูแล หมายถึง การติดตามผลจากการช่วยเหลือ หรือการแก้ไขปัญหา เป็นการให้โอกาสกับผู้เรียนรอบด้าน ด้วยการให้ความรัก ความเข้าใจ ความห่วงใย และความปลอดภัย มีการนิเทศติดตาม การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เสริมสร้างทักษะชีวิต ความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียน ภายในโรงเรียน ดำเนินงานตามปฏิทิน แผนการนิเทศภายใน ซึ่งกำหนดไว้ในแผนปฏิบัติงานประจำปี ผู้รับการนิเทศ นำเสนอข้อมูล อภิปรายผล ปัญหาอุปสรรค ผู้นิเทศ และผู้รับการนิเทศ ร่วมกันแลกเปลี่ยนข้อเสนอแนะ ความรู้ และวิธีการ ที่เป็นประโยชน์ต่อการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการนำนักเรียนที่หลุดออกจากระบบ กลับเข้าสู่การเรียนในระบบ ติดตามผลอย่างสม่ำเสมอ E Evaluation การประเมินผล มีการประเมินผลจากการทำกิจกรรมที่สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาต่างๆของผู้เรียน ที่สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างเป็นระบบและประสบความสำเร็จ โรงเรียนประเมินผลการดำเนินงานตามแบบประเมินของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง นำผลที่ได้ไปใช้ในการปรับปรุงส่วนที่เป็นจุดด้อย และพัฒนาในส่วนที่ดีให้เป็นที่ยอมรับและยกระดับให้ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีความเข้มแข็งและยั่งยืน ผลงานที่เกิดจากการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียนมีดังนี้ นักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา มีจำนวนลดลง สอดคล้องกับเป้าหมายของโรงเรียน อัตราการไม่จบตามหลักสูตร ตามเวลาที่กำหนดของนักเรียน ลดลงอย่างต่อเนื่อง อัตราการออกกลางคันของนักเรียน ลดลงกว่าปีที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่อง นักเรียนมีทักษะชีวิต ตามเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด โรงเรียนจัดกิจกรรมเสริมสร้างให้นักเรียนมีทักษะชีวิต สาม ทักษะ คือ หนึ่ง ทักษะชีวิตทั่วไป ผ่านการเรียนรู้ด้วยหลักสูตรกิจกรรมแนะแนว หรือกิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมชุมนุม การเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี สอง ทักษะชีวิตเฉพาะปัญหา เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยการช่วยเหลือ แนะนำโดยครูที่ปรึกษา หรือครูประจำชั้น เป็นผู้ให้คำปรึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคล ตามสภาพปัญหาและความรุนแรงของปัญหา สาม การสร้างทักษะชีวิตในเด็กที่อยู่ในสภาวะวิกฤต ด้วยการใช้จิตวิทยาการแนะแนว หรือการให้คำปรึกษา นักเรียนทุกกลุ่มได้รับการดูแลช่วยเหลือ ปกป้อง คุ้มครองความปลอดภัย แก้ไข และพัฒนาตามศักยภาพ นักเรียนที่หลุดออกจากระบบ ได้กลับเข้าสู่การเรียนรู้ในระบบ นักเรียนประสบความสำเร็จ ได้รับการยอมรับในระดับต่างๆ มีการส่งเสริมให้ผู้เรียน มีความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ และกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะในทุกๆด้าน ได้แก่ เป็นตัวแทนระดับจังหวัด ไปแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนในระดับภาค นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีผลการทดสอบ อาร์ ที สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ได้รับรางวัลชนะเลิศ การสอบชิงทุน และนักเรียนชั้นอื่นๆ ได้รับรางวัล ในการสอบชิงทุน งานมหกรรมวิชาการ ของศูนย์ประสานงานทางการศึกษาสัพยาสอง ด้านกีฬา นักเรียนได้เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันกีฬาฟุตบอลของตำบลตลุก นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ได้โควต้าพิเศษจากวิทยาลัยเทคนิคชัยนาททุกปีต่อเนื่อง และเข้าศึกษาต่อในสถาบันต่างๆ ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้โรงเรียนวัดบ้านหนอง ผ่านเกณฑ์การประเมินภายนอกรอบที่สี่ จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน สมศ ในระดับดี โรงเรียนวัดบ้านหนอง ยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนานักเรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ เป็นคนดี คนเก่ง และมีคุณภาพ พร้อมที่จะใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขตลอดไป การดูแลช่วยเหลือนักเรียนนั้น สิ่งสำคัญคือความรัก เอาใจใส่ มอบคำสอน คำปรึกษา กำลังใจ คุณครูพร้อมมอบให้ไม่ตอบแทน มีภาคีเครือข่ายสนับสนุน มอบเงินทุน มอบสิ่งของไม่หวงแหน มาร่วมสร้างพัฒนามาร่วมแรง เพื่อให้เด็กแข็งแกร่งเติบโตไป เอ็ม โอ อี Safety นโยบาย ได้มุ่งหมายให้ปลอดภัยทั้งกายจิต อีกทั้งยังเสริมสร้างทักษะชีวิต ให้เด็กไทยได้คิดการทำงาน มีคลินิกเพื่อนใจวัยทีนตั้ง เพื่อปลูกฝังความเชื่อมั่นและสืบสาน รุ่นต่อรุ่นจนเกิดความชำนาญ แก้ปัญหาให้ทุกด้านสำเร็จเอย